สวัสดีครับเพื่อนๆนะฮะก็วันนี้นะฮะมาอีกแล้วนะฮะ ก็ใครจะซื้อของออนไลน์นะฮะ ก็สำรวจดีดูดีๆนะฮะนี่จริงๆเมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะครับมันเคยออกมาทีนึงแล้วไอ้แผ่นบ้าเนี่ยนะฮะ virus shut out เนี่ยนะครับ ก็มันเป็นแผ่นที่ถูกบรรยายสรรพคุณนะครับว่าเป็น แผ่นที่ สามารถกรองอากาศได้ในระยะ3เมตรนะครับแม่งบ้าชิบหายเลยอะ <laughs> นะฮะเครื่องกรองอากาศแม่งยังต้องโห เท่าไหร่เครื่องอย่างเครื่องผมเล็กๆก็22ตารางเมตรเงี้ยนะครับโหเครื่องเบ้อเร่อเลยอะนะครับเครื่องเล็กๆนี่ก็แค่ในระยะแบบ ระยะอะไรอะระยะโต๊ะทำงานเงี้ยเครื่องกรองอากาศนะนี่มันเป็นแผ่นแค่นี้แม่งบอกกรองได้ระยะ3เมตรนะครับ เนี่ยมีโปรโมชั่นจำกัดนะฮะ100ชิ้นเพียง 1,398 บาทนะฮะ แล้วก็เนี่ยมีคนแบบซื้อเยอะแยะเลยนะครับผมแล้วเป็นห่วงจริงๆนะครับแล้วเนี่ยผมโดนบล็อกคอมเมนต์มันด้วยนะเพราะผมเข้าไปเตือน ผมก็เลยโดนบล็อกมาโดนมันบล็อกคอมเมนต์ไปนะครับก็เหมือนเดิมครับเว็บพวกนี้ คุณเข้าไปกดคลิกเข้าไปเนี่ยนะครับเขาจะให้กรอกข้อมูลเรื่องและอีกอย่างหนึ่งนะผมก็อยากให้ระวังนะฮะเรื่องการกรอกเนี่ยที่อยู่เบอร์โทรบนโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยอันตรายนะครับ ไอ้พวกที่เขาจะเก็บข้อมูลหรือว่าเก็บ ข้อมูลของคุณไปแล้วส่งของกลับมาให้คุณแล้วต้องจ่ายเงินแบบ เขาเรียกว่าอะไรเดียจ่ายเงินปลายทางเนี่ยนะครับมันก็จะทำได้ง่ายนะคุณก็จะโดนแบบจู่ๆมีของส่งมาอย่างเงี้ยนะครับ แล้วต้องเก็บเงินปลายทางจ่ายเงินปลายทางแล้วดูวิธีการขายของมันครับ อะไรอะปอรอเวลาสังเกต <laughs> ปอรอเวลาคืออะไร มันต้องประหยัดเวลา ใช่ป่ะมันอาจจะต้องการเขียนว่าประหยัดเวลาจำกัด50ชิ้น 1,100 100ชิ้น 1,300 มึงบ้าป่ะเนี่ย คือมันก็คือต้องการให้คนโอนเงิน 1,300 แล้วใครถ้าสมมตินะขายของจริงๆอ่ะใครจะไปโอน 1,500 เอา50ชิ้นวะ จริงไหม มันก็ต้องโอน 1,398 บาทเพื่อเอา100ชิ้นดิมันได้ตั้งเท่านึง แล้วเว็บมันก็จะเหมือนกับทุกเว็บนะครับลองย้อนกลับไปดูคลิปผมเก่าๆได้เลย ลักษณะเดียวกันเนี่ยจะมีข้อความมี ไอ้ราคาอยู่ตรงนี้นะฮะ อันนี้ก็ไฟล์ก็แบบหลอกนะครับ เนี่ย นะฮะ เนี่ย นะครับมัน นี่แถมยังเอาไป เทียบกับ ไอ้นี่เลยนะผลิตภัณฑ์ฆ่าเชื้อแบบเดิมๆนี่นะฮะบ้าบอจริงๆนะครับ แล้วก็มันบอกว่าเป็นสารคลอรีนไดออกไซด์นะครับสารฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่ปลอดภัยคลอรีนไดออกไซด์เนี่ยนะครับหาซื้อได้เลยครับ <laughs> มันคือ สารที่เอาไว้ใส่ในสระน้ำนะครับ แล้วมันจะระเหยออกมาแล้วฆ่าเชื้อโรคมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ มันต้องจุ่มต้องแช่แล้วนี่บัตรอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเอามาติดนะครับ มัวซัวไปหมด นะครับเอาทีนี้มาดูนะครับถ้าไม่เชื่อผมก็มาดูนะครับนี่ข่าวจากไทยรัฐนะครับ อันตรายนะครับป้ายห้อยคอฆ่าโควิดโดนจับนะฮะเนื่องจากอวดอ้างสรรพคุณเกินจริงเนี่ย เห็นไหม โดนจับกันเพียบเลยนะครับ ถ้ายังไม่เชื่อผมอีกเนี่ยนะครับลองมาฟังเลขาธิการนะฮะของอย.เขาพูดนะฮะ
ภายในเนี่ยจะบรรจุสารชนิดหนึ่งเขาเรียกว่าคลอรีนไดออกไซด์ คุณชื่อไหมคะคลอรีนก็คือ ใช่ค่ะ ลักษณะเดียวกันนะคะคลอรีนเนี่ยที่ใส่สระน้ำเรารู้ว่าใช้ฆ่าเชื้อแต่อันนี้เนี่ยก็เป็นการ ประยุกต์ดัดแปลงมาใส่ในห่อที่มีรูพุนอยู่แล้วก็ห้อยโดยคาดหวังว่ามันจะปลดปล่อยเอาคลอรีนออกมาแล้วทำให้ฆ่าเชื้อโรคที่อยู่รอบๆตัวเราได้ ก็เอามา apply โดยคิดว่าโฆษณาว่าสามารถจะฆ่าเชื้อไวรัสโควิด -19 ได้ อันนี้เนี่ยนะคะเรียนนิดนึงนะเป็นความเชื่อที่ยังไม่ถูกต้องในปริมาณแบบนี้โดยสภาพการใช้แบบนี้ไม่ได้ โดยเรานึกถึงภาพความเป็นจริงนะคะสมมติว่าเราห้อยคอนี้ปุ๊บ ซองนิดเดียวความเข้มข้นนิดเดียวเวลาระเหยไปในอากาศมันก็ถูกละลายไปในอากาศหมด โดยปกติเนี่ยการใช้สารคลอรีนเนี่ยมันจะใช้ในสภาพแวดล้อมที่จำกัดเช่นลาดไปกับพื้นแล้วปิดห้องไว้อบไว้ใส่ลงไปในน้ำในสระว่ายน้ำนะคะฆ่าไว้เชื้อไว้กักมันไว้คลอรีนไดออกไซด์ที่อยู่ในแผ่นนี้เนี่ยโดยปกติเนี่ยมันจะต้องสัมผัสกับเชื้อโรคโดยตรงเช่นเอาไปละลายน้ำเทราดพื้นละลายน้ำละลาดพื้นไอระเหยที่ออกมาเนี่ยไม่ได้ช่วยฆ่าเชื้อโรคได้
แกะออกมาดู